สถาบันกันตนา และกันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เสนอ ห้องเรียนการแสดง at Home ขอเชิญพบกับครูน้องอดีตนางเอกเจ้าบทบาทที่ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละคร และครูใหญ่ของกันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์
นักเรียนทุกคนคะที่ผ่านมาหลายๆคลาสเนี่ยเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมาถึงในส่วนของการแสดงจริงกันแล้วค่ะเราได้เรียนรู้อะไรไปหลายต่อหลายอย่างมากเลยสมมุติเล่นๆนะคะสมมุติว่า พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงาน แล้วกำลังจะได้เล่นละครจริงๆในอีก ห้า หก เจ็ด เก้าเนี่ยข้างหน้าของเรามีทั้งกล้องมีทั้งตากล้องมีทั้งผู้ช่วยกล้องมีทั้งช่างไฟมีทั้งไฟมีทั้งฝ่ายเสียงมีทั้งฝ่ายเทคนิคมีทั้งผู้กำกับมีทั้งผู้ช่วยผู้กำกับมีทั้งนักแสดงนักแสดงสมทบมีทั้งพระเอกนางเอก เราจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีกุญแจสำคัญอยู่เพียงแค่ห้าข้อเท่านั้นเองค่ะถ้าหากว่าสามารถทำตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นละครได้อย่างราบรื่นนะคะอันดับแรกเลยคือต้องมีสมาธิอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะถ้าหากว่าเราเป็นคนสมาธิค่อนข้างดีเราจะสามารถตัดความกังวลออกไปได้เมื่อเราตัดความกังวลออกไปได้สิ่งที่เราเตรียมตัวมานั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ภาวะของการเป็นตัวละครตัวนั้นได้นะคะสองตาดูสามหูฟังสี่สมองคิดและห้าก็คืออยู่กับบทและ character ที่เราได้รับคราวนี้มาอธิบายกันทีละข้อเรื่องสมาธิเมื่อสักครู่นี้ครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราจำเป็นที่ต้องเป็นคนที่มีสมาธิค่อนข้างดีคนสมาธิสั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ขอให้มีสมาธิที่ค่อนข้างลึกพอสมควรเพราะว่าเวลาเล่นละครนั้นเนี่ยความยาวที่สุดเนี่ย น่าจะอยู่ที่สักประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะนั่นคือยาวสุดสั้นสุดนี่สามสิบวิเท่านั้นเองนะคะอย่างเช่นเราพูด dialogue กันต่อบทกันจึ้ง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 คนละสาม dialogue เนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นความยาวห้านาทีนี่ถือว่ายาวค่อนข้างค่อนข้างยาวดังนั้นคนที่มีสมาธิสั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าต้องเป็นคนที่มีสมาธิดีคือค่อนข้างลึกและตัดทุกอย่างออกไปนะคะแล้วก็เข้าใจกับตรงนั้นสถานการณ์ตรงนั้นอ้าวสองคือตาดูคือดูอะไรดูในที่นี้คือมองตานักแสดงด้วยกันเวลาที่เราต้องการคำตอบจากใครสักคนหนึ่งหรือเวลาที่เราต้องการที่จะเล่าอะไรให้ฟังว่าฉันรู้สึกแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นนะเราจะต้องมองที่ตาของเขาอย่ามองจมูกอย่ามองหูอย่ามองปากเขานะคะมองที่ตาเขาเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดไหม แล้วเขาจะได้เข้าใจว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา แต่มันก็จะมีบทเรียนอีกหลายอย่างนะคะ ที่การที่เราจะมองออกไปข้างนอก มันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่ทุกครั้งที่กลับมาที่คู่แสดงเราจะต้องมองที่ตาเขาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตาเป็นหน้าต่างของหัวใจค่ะ นี่คือสิ่งที่ work สุดก็คือสิ่งที่ถูกที่สุดสำหรับการสื่อสาร นั่นก็คือการมองตาซึ่งกันและกัน สอง สาม ตาดู หูฟัง คราวนี้หูฟังนี่ฟังอะไร ความหมายของสิ่งที่ครูให้ไปทั้งห้าข้อนี้นี่นะคะ ก็เหมือนกับการเปิดโสตประสาทของเรานั่นเอง เมื่อเรา มองเขา เราต้องฟัง เพราะบางทีเนี่ยนะคะ การที่เป็นนักแสดงนั้นเราโดนคำสั่งว่าเราจะต้องพูดแบบนี้ เราจะต้องเดินไปที่ตรงนี้ เราจะต้องนั่งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราโดนคำสั่งไปปั๊บ แล้วเราไม่ได้ฟัง เมื่อขาดการฟังเราจะกลายเป็นหุ่นยนต์ทันที เพราะฉะนั้นการฟังให้เข้าใจ เมื่อเราจำบทได้แล้วไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราฟังว่าเขาพูดว่าอะไร แล้วสมองคิด ความรู้สึก ความรู้สึกของคำว่าสมองคิดก็คือ เมื่อเราฟังเข้าใจ เราถึงจะรู้สึกได้ ก็คือกระบวนการของความคิดมันเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นเราถึงจะรู้สึก เมื่อรู้สึกเราถึงจะพูดออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็คือการเอาธรรมชาติกลับมาสู่ตัวเรานั่นเอง สุดท้ายข้อสุดท้ายก็คือเราจะต้องอยู่กับ character และบทที่เราได้รับ คือต่อให้เรามี ต่อให้เรามองเขา ต่อให้เราฟังเขาเข้าใจ ต่อให้เรารู้สึก แต่เราพูดบทผิด หรือเอาตัวเราไปเล่น อืม มันก็ มันก็คือเกิดอาการต้องเล่นใหม่ <laughs> นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้ห้ามผิดนะคะ บทเนี้ยเราทำความเข้าใจแล้วถ่ายทอดออกมา ดังนั้นกฎห้าข้อนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการดึงธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดามาอยู่ใน ละครหรือโลกที่เรากำลังจะเล่นอยู่ต่อหน้าคู่แสดงของเรานั่นเองค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มีสมาธิ ตาดู หูฟัง สมองคิด อยู่กับบทและ character จำให้แม่นนะคะ ในตอนหน้าเป็นตอนสุดท้ายของห้องเรียนการแสดง at Home แล้ว เราจะเข้าสู่การแสดงกันค่ะ แต่ถ้าอยากพัฒนาความสามารถด้านการแสดงขึ้นไปอีก กันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ก็มีหลักสูตรการแสดงมากมาย ให้เลือกเรียนกับครูน้องและครูมากประสบการณ์ท่านอื่น ๆ หรือถ้าอยากเป็นผู้กำกับการแสดง สถาบันกันตนาก็เปิดสอนในระดับปริญญาตรี เพื่อให้คุณจบออกไปเป็นผู้กำกับการแสดงทั้งภาพยนตร์และโทรทัศน์ได้ในเวลา สี่ ปีเท่านั้นนะคะ ติดตามกันให้ได้นะคะ